ไปเลยปเ,เปอร์สบายเลยคานผู้ชมมันยอดกินข้าวน้ำกันเนาะกินข้าวเยอะกับแกงไก่อันเดิมอันเดิมแบบสุกๆสุคนเนาะจัญญารับเจียมะกอกเลยครับคุณผู้ชมมักจะตายหม้เลยใส่ให้อาจารย์ให้ทุนนี้พวกเรามากินข้าวขับแกงไก่เนาะอันนี้มันแกงมะกอกโอ้คุณผู้เห็นอยู่บ้างเนานะแกงมะกอกอยู่ไก่ มันนี่แซ่บหลายแล้วลูกว่าจะบอกกันแต่มาเนี่ยเซฟลูกกินอย่างแน่ตอนเนี้ยกินซึ้งๆกินตับบอกตับตับขาไก่ลูกกินขาไก่บอกองไก่พอเขาได้อย่างนี้ไงแค่นะน้ำแกงเป็นยังไงลูกพอดีบอหืพอดีจะบอแซ่บ ลูกจือได้บอกว่ากินสี่มือแม่มาได้จากปีแล้วสิบสามิบสามบาเนียินได้จากปีขึ้นดีๆตอนนี้จะได้จากปีสิบสามได้ิบสามจะกินสี่มือแม่มาได้สิบสแม่บอกิเข่าเลยิบาเจกาลังกํลังชิเข่ากํลังชิกินเป็นทีมือแม่เขา เราลัางสกินกราลังงสกินปีมืออีแม่กับล้างสิข้าปีที่สิบสี่เป็นจังไหกินมาตลอดสิบสามปีนี่มีอันใดบ่ถึกใจแล้วก็มีอันใดถึกใจแน่อันนี้น้ำแกงหวดกันเนาะลูกมากอันใดหลายที่สุดแม่เฮ็นกินอ้าวติ๊กต๊อกื่อมาเชฟกุศลเบสคือต้มไก่นี่มันลูกมากอยู่บอกมากอยู่โดยเฉพาะเม่จับมันมาโดยเฉพาะแมน กูเดี๋ยวกกินตับไก่อผ่ากันไอ่เบื่อไปอย่างไรพวกนี้สมัครสมัครบักเผ็ดแบบเผ็ดเล็กน้อยแล้วขั่วบบกเผ็ดอื่นแล้วแต่แบบเซ่อลายนี่ลองเข้าใจะใส่บบแบบห่อแบบอันนี้แบบกินข้าวเนาะสัหรับคือครอบครัวมีเท่านี้แหละท่านผู้ชมครอบครัวได้เนาะ สั่งตีอ๋อเงียบเงียบเงียบน้อยหนึ่งคนสั่งตีฮะมีผู้หญิงสี่เอ้ยสามคนผู้ชายสี่ผู้ชายสองคนเนาะเป็นห้าคนเนาะโอ้ยอยู่นี่แล้วแม่นเห็นหุ้งสองโบเห็นห้องสามบอกกันเป็นห้าเป็นประมาณนี้เด้อเิงค์คู่สนครอบครัวของพวกเฮาเนาะโอ้ยโบชอบแต่เราได้แกงนี่นะเป็นแบบมันอะไรแบบเพ็ดแบบบักเพ็ดอะทั้งอันอันนั้นถูกลงนะพ่อ แซ่บอีดีด้ยวยทานผสมอือันนี้แม่นแกงไก่ในคลิปที่พวกเราลงไปก่อนหน้าฮะเนาะคลิปนี้จะลงที่หลังือลงที่หลังไป่าลงทางไทยทางใจแล้วต่ <laughs> ยังไหกินข้าวกับตับไก่กับน้ำแกงแซ่บป่บม่อไรเมื่อไรรู้สึกไงไม่เรียวเนาะตับน้อย แซบแปลว่ามันยอมเข้าเจ้แซบต้องยอมเข้าสบายนะสบายเอมี่ต้องเป็นแซบและยอมเข้าแซบต้องยอมอาหารเข้าหลายๆแซบต้องยอมตอนน้องอืมเขาบอกเลยยำบอมมอนเป็นยำจะคิดไหมคิดไหมคืบอกเลยค่ะคือบอกอ้าวไม่จิ้มให้ขาไก่เนี่ย mặc bỏ hạng dòng thôn năm mươi môn tùng Cái tên nhạc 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 mẹ nhạc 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 ได้โดนเกินไปแล้วเนาะคลิปนี้กินให้ท่านผู้ชมเบิ้งโดนเกินไปขอโทษหลายๆเนาะเพราะว่าแซ่บเพลินจะให้ผู้ชมซี่ออยากนะอยากก็มาเป็นอย่างเนาะไก่ล่าหนึ่งตัวสามารถต้มได้แบบซุบๆวิธีการต้มโเฮาก็ลงให้เบิ้งแล้วไปสามารถไปเบิ้งได้ในซองของโเฮาเนาะขันหยาไมาอยากเลยเด้อสามารถที่กินได้เด้อแบบข้าวกระจาดสิบไก่เพื่อพ่ประกันคุ้มแซ่บเด้อ ็มาที่นี่คลิปของพวกเราเราขอจบไปสักก่นอนเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอมีอาหารตัวใหญ่ดีๆแซ่บๆครับอเจ้าจะเฮ็ดลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็มากินให้เบิ่งพร้อมแบบนี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบใจ๋แล้วๆเจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อรถจั